สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยครับ อยู่ผม BossPC เช่นเคยครับ ทักทายทุกคนด้วยอาจจะเป็นวันหยุดของใครหลายๆ คนแต่ BossPC ก็เหมือนเดิมครับทำงาน 365 วันไม่มีวันหยุดนะครับผมพ่อแม่พี่น้องครับ เรามา test สเปคในงบ 26990 ครับ เป็นราคาเฉพาะตัวเครื่อง มาดูสเปคเครื่องเครื่องนี้กันดีกว่านะครับ เบื้องต้นครับ เคสตัวนี้ครับเป็นของ ITSONAS Skyline ครับ ดีไซน์ด้านหน้าเป็นคาดเส้นสวยๆ อย่างนี้เลยนะครับผมแล้วก็กดเปลี่ยนไฟได้ด้วยการกดปุ่มด้านบนตรงนี้ กดค้างไว้ 1 2 3 4 ไฟก็จะดับไปอย่างนี้นะครับ โดยที่พัดลมในเครื่องยังทำงานอยู่ตามปกติทุกอย่างนะครับแล้วก็มาดูสเปคในเครื่องเครื่องนี้กันดีกว่า เป็น CPU Ryzen 5 4600G ครับ 6 Core 12 Thread Turbo 4.2 GHz นะ เป็น Onboard Vega 7 แต่ฟังให้จบก่อนนะฮะ RAM เป็น 16 GB DDR4 BUS 3200 นะครับ M.2 NVMe ครับ 256 GB อยู่ตรงนี้ การ์ดจอครับ เป็น GTX 1660 Super 6 GB GDDR6 จาก Colorful ครับ แล้วก็ Power Supply ซ่อนอยู่ในกล่องนี้ครับ Xigmatek 600 วัตต์ครับ Mainboard เป็น B450M จาก BioStar นั่นเองนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ เครื่องนี้มันมีการ์ดจอ on board ด้วย นั่นหมายความว่าถ้าการ์ดจอตัวนี้พังในอนาคต คุณสามารถต่อ on board เล่นเกมได้ ในกรณีที่การ์ดจอพังอะนะ แต่ว่าถ้าถามว่ามีการ์ดจอกับไม่มีอันไหนดีกว่า มีการ์ดจอมันดีกว่าอยู่แล้วนะครับผม อ่ะ โอเค มาดูกันที่เกมแรกครับ เป็นเกม Call of Duty Warzone ครับ เรามาดู setting กันดีกว่า Display เราก็เซตเป็น 1920 x 1080 ที่ Full HD นะ แล้วก็ตรง Quality ตรงนี้นะครับ Texture Resolution เป็น High คือสุดนะ Texture Filter High Quality High นะครับ คือสุดทุกอย่างนะครับ ไอเอฟเฟกแสงปรับเป็น High นะครับ แล้วก็รอยกระสุน Enable ไว้นะครับ เดี๋ยวจะหาว่าปิดอะไรไว้บางส่วนอย่างเงี้ย เฮ้ย แตะ100ว่ะ เนี่ย motion blur ผมโคตรเกลียดเลยนะ จริงๆไม่อยากจะเปิดเลยอะตอนวิ่งตอนอะไรอะสังเกตไหมปืนมันจะเบลอเว้ย สังเกตนะ เนี่ยปืนมันจะเบลอ เห็นปะคือมันสมจริงเกินอะตอนนี้เรากระโดดร่มลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วร่มก็ไม่กางแล้วเราก็น่าจะตายซ้ำอะไรกอไก่กุ๊กกุ๊กเรียบร้อยครับ โดนปืนพกยิงครับ จังหวะนี้100เฟรมบวกๆครับ มีจังหวะ100เฟรมให้ดู 80 เฟรม 90 เฟรมมาแล้วแต่เหลี่ยมเกมนะครับ อย่างที่ผมบอกไปเนาะ ดังนั้นแล้วมันก็ว่าเรา มันอยู่ที่ว่าเราทำอะไรอยู่ เช่นเราบวกอยู่ไหม เราอยู่ในน้ำไหม อยู่ตรงนู้นตรงนี้ไหมอะไรเงี้ย ยิ่งเอฟเฟกต์เยอะมันก็จะยิ่ง frame rate มันก็จะยิ่ง drop ลงไปอะไรอย่างนี้นะครับผม อันนี้แหละผมจะฆ่านี่โชว์ ไปไหนแล้ววะ ให้มันหายวะ โอ้โห เรียบร้อยฮะคุณผู้ชม กด Ultimate F4 ออกอย่างเร็วฮะ จังหวะนี้ไป FiveM ต่อดีกว่า 150กว่าเฟรมอ่ะเดี๋ยวผมให้ดู setting ก่อนแล้วกัน 1920คูณ1080 เป็น very high shadow เป็น high reflection เป็น very high ครับ water เป็น high ครับ very high ครับกับ high ครับ ส่วนใหญ่เป็น very high เดี๋ยวเราเปลี่ยนเสื้อแป๊บหนึ่งนะครับ นี่มันเสื้ออะไรวะเนี่ย โอ้โห อย่างจ้าบอ่ะ ไปเดี๋ยวขับรถขับอะไรให้ดู 150กว่าเฟรมครับ150 160เฟรมครับตอนนี้ เล่นแบบสบายครับ100กว่าเฟรม เดี๋ยวลองเข้าเมืองดู แล้วกัน เอ้ย โอ้โห เบรกแป๊บ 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 โอ้ยป้ายอย่างโก้ครับ ดูดิครับ ของจริงครับ ของจริงครับ ดีครับ คนสวย สวัสดีครับ คนสวย ลืมไปกูไม่มีไมค์ ประมาณนี้ FiveM นะครับ มีคนมีรถมีอะไรก็100เฟรมบวกๆครับ มีให้ดูครับ นี่ครับ อันนี้แลมโบครับ เห็นไหมลื่นปื๊ดอ่ะ ลื่นปื๊ดอ่ะ แบบเหินภูเขาโชว์ไปหนึ่งดอกดิ มันเป็นยังไงเนี่ย มันเป็นยังไง เนี่ยรถบินได้ you know you understand me you know เนี่ยการหงการเหินเนี่ย โอ้โห อย่างเปี้ยครับ อ่ะ โอเค ประมาณนี้สำหรับ FiveM ก็ลองพิจารณาดูแล้วกันเล่นได้แน่นอนนะครับ ไป PUBG PUBG รอโหลดแป๊บหนึ่งรอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ ปรับเป็น Ultra ทั้งหมดนะ นี่ครับ ที่ Full HD 1920 คูณ 1080 สุดทุกอย่างไปนำไปใช้ดู เราจะดูเอ้ย100เฟรมมีแตะครับ100เฟรมมีแตะครับ แรมกิน 7.8 การ์ดจอทำงานเต็มที่ CPU ทำงาน 40-50 เปอร์ อุณหภูมิ CPU อุณหภูมิการ์ดจอเท่าๆกันที่ 60 องศาโดยประมาณนะครับ เดี๋ยวผมลองปรับสูงแล้วไปเล่นจริงดีกว่านะครับ แต่กี้ปรับ Ultra นะได้ 90ถึง100 เฟรม เรามาดูปรับสูงกันว่าเล่นจริงมันจะเหลือเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ M4 ทองครับ หาดูยากครับปืนนี้นะครับ ต้องไปชนะการแข่งมานะครับ ถึงจะได้ครับ ประมาณนี้ครับ PUBG เล่นได้แบบสบายๆแน่นอนครับ ต่อไปครับเราไป test เกม Forza Horizon แล้วตบด้วย Valo โอเค เรามาดู Setting Forza Horizon กันครับAdvanced เป็นสุดทุกอย่างนะครับ สเปคนี้ นะครับ ก็คือเป็น Custom แล้วก็ Ultra คะกับ Extreme นะครับผม ปรับสุดทุกอย่างครับที่ Full HD ครับ 90 กว่าเฟรมครับตอนนี้ 90 กว่าเฟรมแรมกินไป 7.6 จิก การ์ดจอใช้งานเต็มที่ที่ 100% CPU ใช้งานที่ 50%ครับ อุณหภูมิการ์ดจออุณหภูมิ CPU พอๆกันที่ 60 องศาครับ การ์ดจอตัวนี้ถือว่าเย็นมากเลยนะ อยู่ที่ 58 องศาเอง ถือว่าโอเคเลยครับ สนามก็ สลัวสลัวครับ บรรยากาศตอนเย็นๆฮะ 90 กว่าเฟรมมีให้ดูครับ แข่งจริงนะครับ ตอนนี้ Lamborghini เรานำอยู่ครับ เข้าแบบสวยๆ ตามสไตล์ BossPC ครับ นี่ อ่ะ จบฮะ Forza Horizon เกมสุดท้ายครับ Valorant ครับไป ปรับเป็น High ทั้งหมดเรียบร้อยครับ 200กว่าเฟรมครับคุณผู้ชม จริงๆ มันปลดได้เยอะกว่านี้นะ แต่ผมไม่รู้วิธีครับ แรมกิน7จิกนะครับ แต่ละอย่างใช้งานน้อยมาก CPU การ์ดจอใช้พอๆกันเลย30 กว่าเปอร์เซ็นต์ครับ อุณหภูมิ CPU อยู่ที่ 60 องศา อุณหภูมิการ์ดจอเกือบเกือบ50 องศาครับ เรียบร้อยครับ วันนี้ก็ไว้เท่านี้ครับ ใครที่สนใจคอมพิวเตอร์จัดสเปคคอม เก็บเงินปลายทางรับบัตรเครดิต ยังไงทักมาที่หน้าเพจ ทักมาที่แฟนเพจได้เลย แอดมินตอบแชท2โมงเช้าถึงตี3ในทุกๆวัน แอดมิน Shopee ก็มีบริการคุณอย่างแน่นอน อ่ะ วันนี้ไว้เท่านี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ